สวัสดีค่ะ วันนี้มดจะมา Review นะคะ เป็น Review เล็กๆสำหรับเจ้าตัวนี้ Golden Ratio ค่ะ ตัวที่สาวๆถามถามถึงกันนะว่าใช้ยังไงบ้าง เอามาดูก่อนว่าทั้งหมดของเขาเนี่ยมีอะไรบ้างค่ะ ทั้งหมดเลยของคอลเลกชันนี้นะคะ ก็คือจะมีตัว ตัวนี้ค่ะ ที่เป็น Fake glam สองสีด้วยกัน สีชมพูกับสีทอง แล้วก็จะมีตัวเอกของเขาก็คือ ตัว Design Control นะคะ เป็นตัวชอล์กค่ะ ชอล์กสีน้ำตาลอ่อนกับชอล์กสีน้ำตาลเข้ม แล้วก็ Golden Ratio Contour Maker นะคะ หน้าตาเป็นตลับแบบนี้ นี่ค่ะ มี มีแปรงเล็กๆมาให้ มีสองสีด้วยกัน คือสีโกลแล้วก็สีพิงค์นะคะ ให้ดูทั้งสองสีเลยนะคะ สีทอง อันนี้คืออันนี้อันขวามือคือสีทอง สีโกลศูนย์หนึ่ง ซ้ายมือคือสีศูนย์สองพิงค์นะคะ เป็นตัวที่ใช้ทำ highlight shading ได้ด้วย แล้วก็ปัดแก้มได้ด้วยนะ ต่อไปก็จะเป็นเซตนี้ค่ะ ผอบน้อยมดเรียกเขาว่าผอบน้อย มันจะเป็นเหมือน shimmer ออกมาสีสีด้วยกัน จะเป็นสีโทนสีทอง สีกากี สีน้ำตาล แล้วก็สีเทาวิงวิงหมดเลย เดี๋ยวจะเปิดให้ดูกันให้หมดเลยนะคะ เริ่ม Review จากตัวตัวนี้ก่อนละกัน Fake glam นะ Fake glam เนี่ยจะด้านบนเนี่ยค่ะจะเป็นเนื้อครีม ส่วนด้านในเนี้ยนี่จะเป็นเนื้อลิควิด เนื้อครีม สีชมพูเนี่ยนะคะมันจะให้ดูเลย อันนี้คือสีชมพู สีชมพูนะ แล้วก็ สีทอง อันนี้คือสีทอง คือต้องบอกว่าเนื้อเขาแบบเป็นเป็นเนื้อที่ละเอียดมากเลยอะ่ะ เป็นเนี่ยเป็น shimmer แบบละเอียดยิบยิบเลย เดี๋ยวจะลองเอาสีทองนะคะ แตะอ่ะแตะช่วงโหนกแก้มให้ดูกัน เนี่ยค่ะ มันจะเป็น อ่ะ ข้างนี้สีทองแล้วกันเนาะ แล้วเดี๋ยวอีกข้างหนึ่ง เนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบ เห็นไหมถ้าเทียบสองข้างตัวนี้มันจะมีช่วงช่วงที่แตะลงไปเนี่ยค่ะ face glam ลงไปเนี่ย มันจะช่วยเหมือนมีจุดตกตกกระทบของแสง เดี๋ยวข้างนี้จะใช้สีชมพูนะ มดว่าเอ่ออย่างผิวมดเนี่ยค่ะ เป็นผิวผิวกลางเป็น undertone เหลืองนะ ใช้สีทองก็ได้ ก็คือเข้ากันกับผิวอยู่แล้ว ใช้สีชมพูก็ไม่น่าเกลียดอะไร เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ มันก็จะดูเหมือนมีมิติมากขึ้น แล้วก็แตะสันจมูกนิดนึง เอาเข้าไป โด่งเลย เห็นไหม เอาตรงนี้ด้วยก็ได้นะ โหนกคิ้ว แตะเข้าไป นี่ สวิงขึ้นมาเลย แล้วก็ส่วนตัวเนื้อที่เป็นลิควิดเนี่ยนะคะ นี่สีทอง อันนี้มดว่าใช้ผสม เดี๋ยวแตะสีชมพูให้ดูไหมสีทองกับสีชมพู สีทองนัวชมพู ต้องบอกก่อนเลยว่า รู้สึกชอบ เพราะวิ้งเขานุ่มละเอียด มันจะไม่ลงรูขุมขนทำให้ดูหน้าแบบเป็นเหมือนเป็นเงาแล้วเป็นรูขุมขน แต่ว่ายังไงก็ไม่ควรที่จะทาทั้งหน้านะคะ เพราะว่ามันก็จะเกินไปนะ แล้วเมืองเราเป็นเมืองร้อนใช่ไหม ถ้าทาทั้งหน้าแล้วเวลาเหงื่อออกหน้าเยิ้ม มันคงเยิ้มเกินเหตุ ก็แตะเฉพาะจุดที่เราต้องการให้มันแบบกระเด้งขึ้นมา ไปจะเป็นตัวช็อคมหัศจรรย์นี่เอง เขามีสองสี สีน้ำตาลอ่อนกับสีน้ำตาลเข้ม มดว่า มันทำให้เรารู้สึกเหมือนงั้นตอนเด็กที่ วิชาวาดเขียนอะไรเงี้ยค่ะ สนุกดีนะ ชอบ มดชอบเอามาใช้เขียนคิ้วกับทาตา เดี๋ยวจะทาตาให้ดู นี่นะคะ เอาสีน้ำตาลอ่อนเนี่ย ทาเข้าไปเลย เห็นไหมคะ พอทาเสร็จ ก็เอาสีน้ำตาลเข้ม ลงช่วงหางตา ให้มันมีแบบ เนี่ยค่ะ เงาเงาอ่ะ เหมือนทำ เขาเรียกอะไร คัดเบ้า แต่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อย่างอื่นเลย ใช้แค่ชอล์กเนี่ยค่ะ แตะเข้าไป แค่นี้เอง ใช้แปรงนะคะ ปลายตัด แบบนี้ แตะสีเข้าไป ไล่คิ้วค่ะ เอามาเขียนคิ้ว เนี่ย เขียนลงไปเลย คือ มันง่าย ง่ายต่อ แต่ว่าถ้าใครยังที่ยังไม่ ไม่ค่อยถนัดอย่างเงี้ย ก็อาจจะยากนิดนึง แต่ว่าสำหรับมดเนี่ย มดว่ามันง่ายต่อชีวิตประจำวันมดมากเลย เขียนเข้าไปเลยค่ะ เรียบร้อยได้คิ้ว ไม่ใช่แค่นั้น เห็นหัวเหม่งหมดเปล่า ชอล์กเนี่ย ตึบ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  แตะลงไปอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วเกลี่ยเข้าไป คือเหมือนไปสร้างเงาอะ มดเห็น เห็นแอนทองประสมในเรื่องเชลยศักดิ์อะค่ะ มดจำไม่ได้ว่ารายการไหน เขาบอกว่าเนี่ย เขาปกติเขาจะไม่ชอบเปิดเหม่งใช่ไหมคะ แต่ว่าคุณไก่ บอกบอกว่าเรื่องนั้นต้องเปิดเหม่ง เขาก็เลยใช้วิธี shading แบบเนี้ย ในช่วง ช่วงแบบเนี่ยค่ะ เห็นไหม มันช่วยให้ดูเหมือนมีเงา แล้วดูข้างนี้ยังเถิกอยู่ มันช่วยให้เหมือนแบบ แรงเงาเข้าไปอ่ะ ให้เห็นเหมือนว่ามันเป็นไรผมนะ มัน มันไม่ใช่ความเถิกของเรา <laughs> ตามอายุอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ สีเนี่ยที่สีน้ำตาลนะคะ ติด ติดปลายนิ้วนิดหน่อยเนี่ย มดเอามาลาก ทำสันจมูกแบบนี้เลย แล้วก็ ต่อด้วย ตัวนี้ค่ะ Control Maker ใช่ไหม ใช้ แปรงที่เขาให้มาเนี่ยแหละ อันนี้สีทองนะคะ แตะสี แตะสีอ่อน ไลท์ช่วงใต้ตา อย่างนี้ แตะสี น้ำตาลเข้ม เอามาทำ shading เล็กลงมาเลยหรือเปล่า คิดว่างั้น แล้วก็แตะสี สีออกแบบ ส้มๆน้ำตาลด้านล่างเนี่ยนะคะ ปัดแก้มค่ะ เดี๋ยวมดจะ ข้างนี้สีทองนะ เดี๋ยวข้างนี้จะเป็นสี พิงค์ค่ะ เหมือนกัน แต่สีขาว ไลท์ ใต้ตา เนี่ย มันจะดู เป็นแสงเงาอะค่ะ มดว่า อันนี้ อันนี้สีเข้มนะ คอลเลกชันนี้คือการปรับแต่งรูปหน้านั่นเอง นี่ก็ shading เข้าไปค่ะ มดมีช่วงนี้เยอะไง มดก็ต้องเฉดใช่ไหม แล้วก็สีชมพูน้ำตาลสีล่างเนี่ยนะคะ ปัดแก้ม แค่นี้เองก็เรียบร้อย แล้วก็ตา ตาแต่งไม่เสร็จ เดี๋ยวแต่งอีกข้างหนึ่งให้ดู อันนี้ยังไม่ได้แต่งนะ อันนี้แต่งแล้ว เอาชอล์กอะค่ะ สเต็ปหนึ่งคือ ทำเป็นครึ่งวงกลมแบบเนี้ย ได้สีเรียบร้อยใช่ไหมคะ เอาสีเข้ม แตะช่วงหางตา วนเข้ามาแบบนี้ แล้วก็ใช้นิ้วอะค่ะ เบน เห็นไหมเอ่ย เนี่ย มันก็ได้ แสงเงา เหมือน มันคือการใช้ การ highlight shading ล้วนๆเลย Golden Ratio Secret of Golden Ratio นะ แล้วก็ โอเคมาถึง ตัวนี้นะคะ เป็น shimmer ที่ เปิดปากออกมาแบบนี้ หมดใช้นิ้วอะค่ะ คว่ำ คว่ำลงมาได้ shimmer ติดมาอย่างนี้นะคะ แตะเข้าไปเลยค่ะ อันนี้มดใช้เบอร์ เอ่อ ศูนย์สาม Olive นะคะ เขาเรียกตัวนี้เขาเรียก Teardrop Powder Golden Ratio Teardrop Powder นะ เคาะเคาะลงมาติดนิ้ว แล้วก็ เห็น เดี๋ยวอีกสีหนึ่งด้านขวามดจะเลือกสี สี glow แล้วกันเนาะ สี glow แตะคว่ำลงไป สีติดออกมา แล้วก็แตะลงไป นี่ เป็นการแต่งหน้าโดย แทบจะไม่ใช้อุปกรณ์อื่นเลย ใช้มือของเรานะคะ มากน้อยแค่ไหนก็แล้วแต่ความชอบ แตะเพิ่มเข้าไป แล้วก็ สามารถแตะปากได้ด้วยนะ เอาสี glow เนี่ยค่ะ แตะเข้ามา อย่างนี้ เหมือนมีมิ ยังไงเดียเหมือนหนัง ฟาโรห์สมัยก่อน ที่แบบปากเขาจะเป็น เงาเงาทองทองแบบนี้นะคะ โอเค ก็เรียบร้อย อันนี้เป็นการแต่งเบสิกง่ายๆกับ The Secret of Golden Ratio by ETUDE House นะคะ หวังว่า คงจะเป็นประโยชน์เนาะ ใช้ง่ายมากเลยค่ะ ชอบประทับใจ ถ้าถามว่าชอบตัวไหนมากที่สุด น่าจะมีคนถามตอบไว้ให้ก่อนเลย มดชอบตัวนี้ค่ะ ชอบชอล์ก เพราะว่ามดเป็นคนที่เรียนเกี่ยวกับศิลปะวาดรูปอะไรมาตลอด รู้สึกว่ามัน ย้อนวัยดีอะชอบ ชอบชอล์กนี้กับ ตัวเนี้ย Face Glam ค่ะ ชอบด้านบน ชอบตัวด้านบนที่เป็นครีม อันนี้นะคะ ชอบสี glow เพราะว่ารู้สึกว่ามัน ละเอียดดีแล้วมันแตะแล้วมันช่วยเพิ่ม มิติให้ใบหน้าเรา ส่วนนอกนั้นก็คือ ก็คือโอเคชอบใช้แล้วสนุกดี แต่ชอบที่สุดมีสองตัวนะคะ โอเคค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะ แล้วยังไงพบกันใหม่เร็วๆนี้กับ How To อีกมากมายที่ทำเตรียมไว้ให้ดูกันนะคะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบายค่ะ